สวัสดีครับ AONECARSTUDIO นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ร้านติดตั้งของ เอ วัน นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับมีลูกค้า Pajero สองพันสิบสอง นะครับ มาติดตั้งฝาท้ายนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในกระบวนการการติดตั้งนะครับ จะเป็นยังไงไปชมกันเลยนะครับ มีเสียงดังของช่างด้วยเป็นไง ก็ตอนนี้นะครับสินค้าที่เราได้ทำการเปลี่ยนแล้วนะครับ ผมแล้วก็กำลังรอช่างข้างหน้านะครับ เดินสายไฟนะครับ ก็มีมีโช้คนะครับ ผมซึ่งเราเปลี่ยนโช้คมาแล้วนะครับ แล้วก็ขาจับนะครับ ผมขาจับเราก็เปลี่ยนนะครับ ผมเพราะว่าขาจับเดิมมันใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็โช้คนะครับมีการมีขนาดกระบอกใหญ่ขึ้นนะครับ ซึ่งขนาดเดิมของโช้คแก๊สก็จะเป็นขนาดนี้นะครับ แต่ของเรานะครับจะเป็นโช้คไฟฟ้านะครับ ผม แล้วอันนี้นะครับเราก็กำลังรอร้อยสายไฟนะครับ ขึ้นไปที่บนประตูฝาท้ายนะครับ ผม ซึ่ง Pajero สองพันสิบสอง นะครับ จะเป็นระบบกรอนดูดล่างนะครับ ซึ่งกรอนดูดล่างก็จะมีลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ ผมเป็นกรอนเป็นตัวเขาเรียกอะไรเหมือนหูสลิงนะครับ แล้วก็ดึงเข้าไปนะครับ โดยมีกล่องมอเตอร์นะครับ ควบคุมอีกทีหนึ่งนะครับ ผม แล้วเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่าตอนนี้นะครับ ช่างข้างหน้าเขากำลังทำอะไรกันอยู่นะครับ นี่นะครับผมตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่พีทนะครับ ผมช่างประจำร้านของ เอ วัน นะครับ ผมตอนนี้พี่พีทเขาก็กำลังกำลังทำอะไรอยู่ครับผม
อ่าไล่สายเซ็นเซอร์เท้าครับผม
กำลังไล่สายไฟเซ็นเซอร์เท้านะครับ Pajero สองพันสิบสอง สามารถใช้เซ็นเซอร์เท้าในการเตะได้ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้พี่พีทก็ได้ทำการใส่สวิตช์นะครับ ผมตอนนี้นะครับ เป็นสวิตช์ที่เรา built-in ขึ้นมานะครับ มีไฟในตัวด้วยเป็นไฟสีส้มนะครับ เหมือนกับไฟหน้าจอรถเลย ไม่ธรรมดานะครับ ผมก็เดี๋ยวเราไม่รบกวนพี่พีทแล้วนะครับ ผมเดี๋ยวให้พี่พีททำต่อไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะมารบกวนพี่พีทใหม่นะครับ ซึ่งก็เป็นช่างประจำของร้าน เอ วัน นะครับ สามารถทำกับรถได้หลายคันเลยนะครับ ผม ก็จะประมาณนี้นะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราก็รอติดตามตอนต่อไปนะครับ
Two thousand years later.
เอาละครับผมตอนนี้นะครับ เราก็จะมาดูนะครับการทำงานนะครับของพี่พีทเรานะครับ ที่เป็นช่างนะครับ ผมตอนนี้พี่พีทเขากำลังแบบ หมกมุ่นกับการพันสายไฟนะครับ ซึ่ง การต่อสายไฟของปลั๊กนะครับปลั๊กส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นปลั๊กตรงรุ่นมาแล้วนะครับ ผมเราไม่ค่อยตัดต่อสายไฟนะครับ ก็จะมีตัดต่อบางส่วนนะครับ ผมที่จะทำให้ระบบการทำงานนะครับ มันดีขึ้นนะครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่พีทตอนนี้นะครับ เหนื่อยไหมครับ
ใกล้ใกล้เสร็จแล้วครับก็
ใกล้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม <laughs> เขาเขินกล้องนิดนึงครับเขินกล้องนิดนึงตอนนี้เขากำลังแบบซีเรียสกับการพันสายไฟ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าถ้าเราต่อสายไฟทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ มันจะ work ไหมครับผมแต่มันก็ต้อง work อยู่แล้วแหละเนอะเราทำมาแบบร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยคันนะเนอะ
เอางี้
นี่นะครับนอกจากเราจะพันเทปแล้วนะครับ ผมเรายังพันเทปผ้าด้วยนะครับ เพราะว่าบริษัทเรางานเนียนครับ งานเนียน เนียนกริบเลยครับผม cable tie นี่เขาเรียกอะไรนะแผงละคันว่ะ
ใช่
ใช่แผงละคันเราเป็นคนที่เก็บสายไฟได้ดีมากนะครับ ต้องยอมรับในด้านนี้เลยนะครับ ไม่ห่วงครับไม่ห่วงของครับ
โอเคเรียบร้อยครับ
โอเคครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวดูนะครับพี่พีเขาจะทดลองยังไงนะครับ อย่างแรกครับเขาต้องรวบรวมสายไฟก่อนไม่งั้นเดี๋ยวประตูปิดแล้วมันจะเขาเรียกอะไรอ่ะมันจะหนีบมันจะหนีบนะครับ นี่ครับคันนี้นะครับเป็น Pajero สองพันสิบสอง นะครับ เดี๋ยวผมหาของให้เขาก่อนอ่าอ่าโอเคโอเคอ่าอ่าผมหลบมาทางนี้
พันกัน
อ่า
พันกันแห้ง
อ่าอ่า
อันนี้เหรอนี่ก็ได้ ค่อยตัด โอเค
โอเคต่อไปพี่พีจะไปไหนอะครับผม
เสียบฟิวส์ครับผม
อ๋อเดี๋ยวต่อไปเขาจะเสียบฟิวส์นะครับ เพราะว่าฟิวส์นะครับเราเดินมาจากห้องฟิวส์ tap เลยนะครับเป็นแบบ ไม่ไม่ได้แบบตัดต่อระบบของรถนะครับผมเราก็จะแยกฟิวส์มาให้เลยเพื่อแบบฝาท้ายมีปัญหานะครับระบบหลังรถก็ระบบภายในรถนะครับผมก็จะไม่มีปัญหาอะไร
ขั้นตอนสุดท้ายสายเมน
นี่ครับสายสีม่วงครับคุณลูกค้าเสียบเข้าไปแล้วนะครับฝาท้ายดังแล้วครับเดี๋ยว เคลียร์รอดูก่อน เป็นยังไงครับเป็นยังไง อ้าวกดไปแล้วนี่ครับฝาท้ายลงออโต้ครับคุณลูกค้า เนี่ยมันจะกระแทกนิดนึงนะครับผม อ่าดูดเข้าไปแล้วครับ เปิดนุ่มๆครับผมไม่ต้องใช้แรงนะครับ
ต่อไปเราจะมาตั้งระดับความสูง
ต่อไปนะครับเราจะมาตั้งระดับความสูงกันนะครับอย่างแรกนะครับก็คือพี่พีเขาก็จะดันไปให้สุดนะครับแล้วก็เหยียบลงมาประมาณสักห้าเซนนะครับผมแล้วก็พี่พีเขาจะกดปุ่มปิดค้างไว้นะครับผมประมาณ ห้าถึงสิบ วิมันก็จะมีเสียงนะครับแล้วก็พี่พีเขาก็จะลองปิดอีกสักทีหนึ่งนะครับ นี่ดูครับดูการปิดนะครับสังเกตตรงนี้เลยครับผมดูมันดูดนะครับ นี่ครับดูดนุ่มๆครับดูดนุ่มๆคันนี้นะครับมีติดเซ็นเซอร์เท้าด้วยนะครับซึ่งติดอยู่ประมาณตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่พีเขาลองเตะดูนะครับอันนี้คือเตะไม่โดน
ต่อไปเซ็นเซอร์เท้านะครับ
อันนี้ไม่แม่น อันนี้ไม่เข้าใจละ <laughs> อ่าแล้วครับเตะไม่ออกครับมีปัญหาแล้วครับผมจังหวะนี้ แต่เปิดมือยังเปิดได้นะครับเดี๋ยวพี่พีเขาก็จะเช็คนะครับผมว่าเซ็นเซอร์เท้านะครับทำไมมันถึงเตะไม่ได้
A few moments later.
เอาครับผมตอนนี้นะครับพี่พีก็ทำสายไฟนะครับแล้วก็ลองเปิดปิดเรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปพี่พีเขาจะลองเซ็นเซอร์เท้านะครับนี่เดี๋ยวดูนะครับนี่เป็นไงเตะนะครับไม่โดนตัวรถเลยนะครับผมแสดงว่าเรื่องโควิดนี่ไว้ใจได้เลยนะครับว่าจะไม่มีคนมาแตะรถนะครับเราสามารถใช้เซ็นเซอร์เท้านะครับในการเตะได้ครับผม นี่ครับเตะได้ทั้งเปิดทั้งปิดนะครับผมแต่มันก็มีข้อแม้เหมือนกันนะครับว่าถ้าไฟ เอ ซี ซี เข้ารถหรือว่าลูกค้าสตาร์ทรถนะครับเซ็นเซอร์เท้าจะปิดการทำงานนะครับผมจะตัดการทำงานเพื่อการแบบเวลาลูกค้าไปจอดตามไฟแดงอะไรพวกนี้แล้วก็แบบมีคนมาเดินใกล้หรือเดินเตะนะครับมันก็จะเป็นระบบป้องกันอีกชั้นหนึ่งเหมือนกันนะครับผม นี่ครับสวิตช์เดิมก็ยังใช้ได้นะครับ นอกจากนั้นครับยังมีระบบกันหนีบด้วยนะครับผมสมมุติว่าลูกค้ากำลังทำของอยู่หรือกำลังเก็บของอยู่นะครับและถ้าโดนสิ่งกีดขวางนะครับผมอย่างนี้นะครับประตูฝาท้ายไฟฟ้านะครับจะยกขึ้นให้อัตโนมัติเลยนะครับผม
หมายสวิตช์หน้า
เป็นยังไงบ้างครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูสวิตช์หน้านะครับก่อนที่เราจะรีวิวคันนี้แบบเต็มๆกันนะครับผม นี่ครับสวิตช์หน้านะครับเป็นสวิตช์นะครับ built-in ตรงรุ่น นะครับผม งานดีมากครับเดี๋ยวขอเวลาโฟกัสแป๊บหนึ่งนะครับอ่าเรียบร้อยครับผมนอกจากนั้นนะครับยังมีไฟด้วยนะครับผมสำหรับสมมุติว่าขับตอนกลางคืนนะครับ นะครับสามารถสั่งได้นะครับแค่กดปล่อยเท่านั้นนะครับผมได้ทั้งเปิดแล้วก็ปิดเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปชมนะครับคลิปรีวิวแบบเต็มๆกันนะครับหลังจากผมเก็บงานรถคันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะเป็นยังไงไปชมกันเลยนะครับผม
A few moments later.
เนี่ยครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ด้านหลังนะครับของรถ Pajero สองพันสิบสอง นะครับวิธีเปิดนะครับก็คือกดจากสวิตช์เปิดเดิมนะครับผมฝาท้ายก็จะทำงานนะครับ เป็นระบบทำงานออโต้นะครับสินค้าที่เราเปลี่ยนนะครับก็จะมีกรอนนะครับผม เป็นกรอนล็อกนะครับเป็นกรอนดูดล่างนะครับผมแล้วก็มีโช้คนะครับผมโช้คเป็นโช้คไฟฟ้านะครับทั้งสองข้างเลยนะครับผมมีมอเตอร์นะครับแล้วก็ได้ทำการเปลี่ยนขาจับนะครับผมเป็นขาจับของตรงรุ่นของ Pajero นะครับส่วนสายไฟนะครับเราก็จะร้อยเข้ากับตัวฝาท้ายไฟฟ้านะครับเป็นท่อยาง โอ อี เอ็ม นะครับหุ้มกันน้ำอย่างดีนะครับน้ำไม่เข้าไม่เป็นสนิมนะครับผมพร้อมกับมีจุกติดนะครับแล้วเราก็ทากาวเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ กรอนนะครับผมเราจะเป็นกรอนเดิมนะครับเป็นกรอนของ Pajero อยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีสวิตช์นะครับผมเป็นสวิตช์สำหรับปิดฝาท้ายนะครับเป็นสวิตช์ตรงรุ่นนะครับผมเราไม่ได้ทำการเจาะอะไรทั้งนั้นเลยนะครับวิธีปิดนะครับก็คือกดแค่ครั้งเดียวนะครับผมฝาท้ายก็จะจะทำการปิดนะครับ เนื่องจากเป็นระบบดูดล่างนะครับเวลาปิดก็อาจจะมีกระแทกนิดนึงนะครับผมแล้วก็จะทำการดูดไปนะครับผมแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์เท้านะครับผมพึ่งซึ่งเซ็นเซอร์เท้านะครับเราจะติดเอาไว้มุมด้านซ้ายนะครับเผื่อลูกค้านะครับยกของมานะครับแล้วก็สามารถชักเตะได้เลยนะครับ ก็จะเปิดนะครับผม ส่วนปิดนะครับเซ็นเซอร์เท้าก็ยังทำได้เหมือนกันนะครับโดยการเตะและชักเท้าออกนะครับประตูฝาท้ายไฟฟ้าก็จะปิดให้อัตโนมัติเลยนะครับ นี่นะครับผมสองจุดแล้วนะครับผมอีกหนึ่งจุดนะครับจะอยู่ที่ฝั่งคนขับนะครับผมมาชมกันเลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอยู่ฝั่งนี้นะครับผมก็จะมีสวิตช์นะครับผมเป็นสวิตช์ที่เรา built-in ขึ้นมานะครับผมตรงรุ่นนะครับผมแล้วก็เวลากลางคืนนะครับผมเวลาขับรถนะครับก็จะมีไฟนะครับเป็นไฟสีส้มนะครับ มีไฟเป็นสีส้มนะครับวิธีกดนะครับผมก็คือกดเปิดธรรมดาเลยครับผมข้างหลังก็จะเปิดให้อัตโนมัตินะครับ นี่นะครับเปิดให้อัตโนมัตินะครับปิดนะครับผมก็ยังสามารถทำได้เหมือนกันนะครับกดสวิตช์เดิมทีหนึ่งนะครับผมฝาท้ายก็จะปิดให้อัตโนมัตินะครับลองฟังเสียงภายในรถดูนะครับว่าแรงขนาดไหน นี่นะครับผมก็ไม่แรงมากนะครับผมแต่ก็นิดนึงนะครับผมเรียบร้อยครับผมสำหรับรถ Pajero นะครับปี สองพันสิบสอง อ้อยังมีอีกชิ้นหนึ่งนะครับผมที่เป็นของแถมสำหรับลูกค้านะครับก็คือกระจกนะครับผมฝั่งผู้โดยสารนะครับเป็น auto one touch นะครับผมก็เมื่อลูกค้านะครับกดกระจกแค่ครั้งเดียวนะครับผมกดแค่ครั้งเดียวนะครับกระจกจะอัตโนมัติทันทีเลยนะครับผมกดขึ้นนะครับก็ยังสามารถทำได้เหมือนกันนะครับผมโดยการกดปล่อยนะครับ อันนี้นะครับได้ทั้งฝั่งคนขับนะครับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะครับและหรือจะให้ทำค้างนะครับแล้วก็แค่กดแช่เท่านั้นนะครับผมแล้วปล่อยมันก็จะค้างเป็นเหมือนเดิมได้นะครับผมปิดนะครับก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับปล่อยนะครับหรือจะกดภายในหนึ่งวิก็จะเป็นออโต้ให้นะครับผม เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้นะครับ Pajero สองพันสิบสอง ก็ได้ติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มีของแถมเป็น auto one touch นะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมหรือจะเป็นอ c เซสซอรี่ต่างๆนะครับของ Pajero นะครับทางเราก็ยังมีนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับส่งมอบรถให้ลูกค้าก่อนผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไป ปิดประตู